شاء من شيء بعد سبحانه سبحانه نحمده ونشكره ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وجاهد في الله حق جهاده حتى بلغ الرسالة وأدى الأمانة صلى الله وسلم وبارك على ذلك النبي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกที่รักทุกท่าน ชีวิตของเราทุกคนนั้น จะต้องมีการตั้งอยู่บนพื้นฐานของคำว่าตักวา การมีตักวานั้นก็คือเราต้องทำตามในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลใช้ ออกห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลทรงสั่งห้าม วันนี้เราจะเห็นพี่น้องของเรานะครับ กับการที่เราได้อยู่ในประเทศที่ไม่ได้ใช้ระบอบหรือการปกครองแบบอัลอิสลาม เราก็จะมี การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตหรือการทำงานหรือการหยุดทำงานนั้น เรากำหนดเองไม่ได้ แต่การกำหนดนั้นมันก็ในส่วนของการหยุดที่เขาประกาศ เราก็บอกว่าเป็นการหยุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราก็จะเห็นพี่น้องของเราบางคนที่ออกจากบ้านเดินทาง เราเห็น แต่เราต้องไม่คิดในซูอุซอนในแง่ลบ เพราะวันนี้เราได้เห็นพี่น้องของเราที่เดินทางออกจากบ้าน เขาได้เดินทางไปทำพิธีอุมเราะห์ กรรมการมัสยิดของเราก็ไป พี่น้องที่อยู่ในทุ่งคุของเราก็ไปกันหลายคนอยู่ ดังนั้นการเดินทางออกจากบ้านไม่ได้หมายความว่า เมื่อเราเห็นใครที่เขาเดินทางออกจากบ้านในช่วงนี้แล้วเราก็คิดซูอุซอนก็คือคิดไม่ดีกับเขาแล้วก็ฮุกกลมและตัดสินเขาเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องระวัง และก็เช่นเดียวกันวันนี้พี่น้องของเราที่ไม่ได้ไปอุมเราะห์เขาก็ใช้เวลาตรงนี้แหละกับการเดินทางออกจากบ้าน เราก็ต้องไม่บอกว่าเขาเดินทางไปร่วมกับการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่มันเป็นโอกาสที่เขาปีหนึ่งได้หยุด กับเวลาที่ค่อนข้างจะยาว5 วัน ดังนั้นบางคนเขาทำงานเขาเป็นคนพื้นเพมาจากต่างจังหวัด แต่เขาได้มีโอกาสได้กลับไปหาพ่อแม่ของเขา แล้วก็ไปเยี่ยมครอบครัวญาติพี่น้องของเขา นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่บอกว่านั่นคือซิละตุรรอฮิม นั่นคือการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ และเราจะต้องร่วมดีใจกับเขาโดยซ้ำไป เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่กำลังสร้างอายุที่ยืนยาว แล้วก็สร้างบารอกัตริสกีที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาและครอบครัวเขาซึ่งนบีก็ได้กล่าวรับรองไว้แล้วว่า คนที่มีสัมพันธ์กับเครือญาติคนที่ซิละตุรรอฮิมเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติเขาเหล่านั้นจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์จะประทานริสกีและอายุที่ยืนยาวให้กับเขา ก็ขอให้เราทุกคนนั้นเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าหากว่าวันนี้เราไม่ได้เดินทางไปอุมเราะห์ไม่ได้เดินทางไปต่างจังหวัด ท่านพี่น้องครับตรงนี้แหละที่บอกว่าน่าเป็นห่วงก็คือว่า และเราที่มีลูกมีคนในครอบครัวภรรยาและคู่ครองของเราอยู่ที่บ้าน เราจะดูแลเขาอย่างไร และเราจะ ปกครองเขาอย่างไร กับกระแสสังคมที่บอกว่าเราอยู่ในประเพณีปฏิบัติที่ค่อนข้างจะคล้ายๆคลึงกัน แล้วเด็กของเราที่เป็น muslim เขายังไม่รู้หรอกในเรื่องของสิ่งที่ถูกหรือผิด แต่เขาจะดูผู้ใหญ่เป็นผู้ปฏิบัติ ดังนั้นถ้าเราปฏิบัติในสิ่งที่เหมือนเลียนแบบเขามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุม เราไปเอาของเขามาสู่การปฏิบัติเราก็เหมือนกับการปฏิบัติเหมือนเขา อย่างแรกเลยก็คือว่าถ้าเราเอาประเพณีปฏิบัติของเขามาปฏิบัติเรื่องบาปอันนั้นเกิดขึ้นแน่ แต่เรื่องของการที่จะตกศาสนานั้นอันนั้นเป็นเรื่องของในจิตใจของแต่ละบุคคลว่าเจตนาของแต่ละคนนั้นมีเจตนารมณ์ที่ต่างกัน นะครับก็ขอเตือนตัวผมและเตือนพี่น้องผู้ศรัทธาว่าวันนี้กับการหยุด5วันเราจะใช้โอกาสตรงนี้กับการอยู่กับครอบครัวอย่างไร และเมื่อเราอยู่ในช่วงของวันสุดท้าย ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ของปีนี้ ของปฏิทินตามพุทธศักราชกับคริสต์ศักราชเนี่ย เราก็หนีไม่พ้นกับการที่จะรับฟังข่าวสาร กับการที่เราจะได้ติดตามข่าวสาร แล้วเมื่อเช้าผมเองก็ได้เสพหรือบริโภคข่าวสารเหมือนกัน เขาบอกเป็นข่าวที่ดังในรอบปีที่สุดวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นข่าวในเรื่องของอิสราเอลกับฮามาส นั่นคือการสรุปที่บอกว่าวันนี้แล้วเมื่อเราได้ยินเราได้ฟังแล้วท่านพี่น้องเราจะบอกว่าเราจะคิดบวกหรือคิดลบ หรือเรามีข้อคิดอย่างไรกับการที่เราได้บริโภคหรือเสพข่าว ในส่วนของผมอย่างนี้นะครับว่า ผมก็ได้รับฟังแล้วก็ฟัง คนที่เขาวิเคราะห์ข่าวแต่ละมุมแต่ละด้าน แต่ในส่วนของผมผมขออนุญาตนำเสนออย่างนี้ว่า เราเคยได้ยินแล้วเราเคยศึกษาประวัติศาสตร์ อิสราเอลกับประเทศอียิปต์ที่เขาบอกว่า ยิวพิชิตอาหรับ สงคราม6 วัน นั่นแสดงว่าเขาก็เป็นที่เลื่องลือและล่ำลือกันมาก็คือว่า ยิวนั้นเป็นนักรบหรือเป็นคนที่มีอาวุธมีการวางแผนกับการที่จะทำสงครามได้ดีที่สุดในโลก สามารถที่จะปราบอาหรับได้ภายในเพียง6 วัน อันนั้นเป็นอดีตไปแล้ว แต่วันนี้ถ้าเรามาใช้สติแล้วเราตั้งแล้วก็คิดกันให้ดีว่าแล้ววันนี้ทำไมฮามาส2 เดือนแล้ว ยังไม่ยุติเลย ทั้งยิงทั้งถล่มสรุปวันนี้ที่ฟังก็ขอเราส่งตอบแทนสวรรค์ให้กับนักรบและก็คนที่ตายชะฮีดที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวโดยเฉพาะเด็กและคนอาวุโสคนแก่ ล้าน จำนวนล้านคนที่ตายในวันนี้เขาสรุปออกมาล้านกว่า ดังนั้นว่าเป็นล้านกว่าถามว่าเขาตายโดยที่ไม่รู้สาเหตุก็คือผู้บริสุทธิ์ แต่เราก็ได้บริโภคข่าวและเราก็ได้ฟังข่าวเรารู้ว่าคนตายเป็นจำนวนเป็นล้าน แต่ฮามาสเป็นคนผิด แต่คนยิงเป็นคนถูก อันนี้แหละที่บอกว่าเราจะต้องปลุกสำนึกชีวิตมุมินผู้มีอีหม่านว่าวันนี้ข่าวเนี่ยออกมาจากใคร แล้ววันนี้เราก็ต้องเอาการเสพข่าวตรงนี้ส่วนตัวผมก็บอกว่าผมคงจะช้าไป แต่เราจะทำยังไงให้เด็กรุ่นใหม่ที่อายุ10 ขวบ12 ขวบ15 ขวบ20 ขวบ เขาจะต้องเป็นบุคคลที่โตขึ้นไปและเป็นบุคคลที่สามารถที่จะ เป็นผู้ครอบครองในเรื่องของการที่จะปล่อยข่าวสารได้ วันนี้ท่านพี่น้องผมบอกว่า กับการที่ได้ศึกษาและอ่านหนังสือที่เป็นภาษาอาหรับ แล้วก็เป็นการสรุปออกมาของนักวิชาการที่ฟังแล้วก็ค่อนข้างจะเจ็บปวดมาก คนยิวเขาคิดอยู่สองอย่าง แล้วเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะครองโลกได้เลย วันนี้ เราเป็น muslim เราลองถามตัวเราสิครับว่าวันนี้ muslim จะมีอะไรกี่อย่างที่ครองโลกได้ ของยิวเขามีสองอย่างครองโลกได้ ของคริสต์เขาก็มีสองอย่างเขาก็ครองโลกได้ แต่วันนี้ของ muslim มีกี่อย่างที่จะครองโลกได้ อายะห์กุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ละตัจิดันนะอัชัดดันนาซิอะดาวะตันลิลลซีนะอามานุลยะฮูดวัลลซีนะอัชรกู ละตัจิดันนะ ถ้าเราเรียนภาษาอาหรับอัลลอฮ์ใช้คำว่าละก่อนตัวลามที่แปลว่าเตากีดคือเน้น แน่นอน และอัลลอฮ์จบกับคำนี้ด้วยกับนูนเตากีดเหมือนกันเน้นทั้งข้างหน้าและข้างหลังว่าถ้าสมมติว่าแต่จิดูคือพบเฉยๆแต่อัลลอฮ์ใช้คำว่าละกับดันนะและแต่จิดันนะคุณจะได้พบได้เห็นแน่ๆคนที่ถือว่าเป็นศัตรูที่ร้ายกาจกับคนที่เป็นผู้ศรัทธานะ อัลยะฮูดคนยิว ดังนั้นคนยิวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็บอกว่าเราเชื่อแล้วเราก็รับทราบแล้วเราก็อ่านกุรอานแต่อายะนี้เป็นอายะที่อัลลอฮฺบอกมาตั้งแต่ตอนที่อัลกุรอานนั้นได้สมบูรณ์ตอนที่ประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ละตัญิดันนะอัชัดดันนาซิอะดาวะตันอัชัดดันนาสเป็นศัตรูที่อะไรครับเลวร้ายที่สุด อัลยะฮูด คือคนยิว แล้ววันนี้เราบอกว่ายิวนั้นเลวร้ายยังไงเราก็เห็นอยู่แล้วว่าฮามาสตายวันหนึ่งเท่าไหร่ แต่ฮามาสเป็นคนผิดคนยิงไม่ผิด วันนี้เราเห็นแมวตัวหนึ่งตายเราลองขับรถแล้วก็ทับแมวตายเนี่ยแล้วเราลองไม่จอดรถท่านพี่น้องมีคนถ่ายคลิปเอาไปลง TikTok แล้วก็บอกว่าถ้ายิ่งแต่งตัวแบบนี้แล้วขับรถทับแมวตายแล้วไม่จอดดูนะ คนใจดำคนอำมหิตแมวตัวหนึ่งตายยังลง TikTok ด่าคนที่ขับรถทับ แต่อันนี้ลูกระเบิดมันลงเด็กแล้วก็เห็นสภาพที่ตายแล้วมันยังไม่มีอะไรที่บอกว่าฮามาสถูกเลยนะ ที่ผมบอกว่าวันนี้ผมอยากเห็นก็คือว่า คนยิวเขาประกาศสองอย่างที่เขาบอกเขามีอยู่เขาครองโลกได้เลยแล้ว muslim ก็ตกหลุมพรางเขาหนึ่ง สื่อ วันนี้บอกว่าอันนี้เราอาจจะบอกว่านี่มีการอะไรก็บันทึกหรือไลฟ์สด นี่ก็เรียกว่าสื่อแต่คนที่อยู่ที่บ้านสามารถที่จะไปฟังย้อนหลังได้ เหมือนกับวันนี้เรามีเพจพี่น้อง muslim ก็ทำเพจ แต่วันนี้เพจก็คือสามารถที่จะถูกบล็อกได้ถูกแฮ็กได้ ใครเป็นคนคุมล่ะ สื่อเนี่ย มีไหมที่บอกว่า muslim วันนี้คุมสื่อ วันนี้หนีไม่พ้นกับการที่จะบอกว่าขออนุญาตนะวันนี้เราเล่น กับโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น1 2 3 4นะขออนุญาตไม่เอ่ยนะครับเราเล่นกันกับทุกคนแล้วเช้ามาเปิดโทรศัพท์ก็นั่งเล่นแล้วส่งสลามกันแล้ว ทักทายกันแล้วหรือลงเฟซแล้วแต่ถามว่าใครเป็นคนควบคุม มี muslim ไหม และเวลาถ้าคุยเรื่องของฮามาสคุยเรื่อง ของพี่น้อง muslim ที่ถูกฆ่าตายเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพจของคุณถูกแฮ็กแน่ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วบอกวันนี้ทำไมเราไม่บอกว่าเอาละอัลฮัมดุลิลละเด็กเรียนกุรอานฮาฟิซส่วนหนึ่งให้เป็นเหมือนนิ้วมือว่าเป็นฮาฟิซส่วนหนึ่งเรียนศาสนาส่วนหนึ่งต้องไปเรียนอะไรครับ การใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็คือโลกโซเชียล และในยุคของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ซอฮาบะห์ไปเรียนภาษาฮิบรู ไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาฮิบรูก็เป็นภาษาของยิวเนี่ยใช้ระยะเวลาเรียน60วันสามารถสื่อสารเป็นภาษาทางการทูตได้ฟังพูดอ่านเขียน วันนี้ต้องบอกกลับมาใหม่ว่า muslim เราวันนี้ภาษาอะไรที่มันจะทำลายอิสลามภาษาอังกฤษต้องเรียน ภาษาฮิบรูต้องเรียน ที่เป็นภาษาของอิสราเอล วันนี้ในประเทศอาหรับทีวีมีอยู่ช่องหนึ่งเขาเอาหนังสือพิมพ์ภาษาฮิบรูมาแล้วก็แปลให้ฟังทุกวันในตอนเช้า แล้วถ้าเราวันนี้เราไม่รู้เขารู้เราเราจะอยู่ยังไง สมัยก่อนถ้ารุ่นพ่อแม่ดีว่าผมยังได้เรียนจบป.6 นะ ถ้ารุ่นปู่ของย่อผมเนี่ยห้ามเรียนภาษาไทยที่ยังเหมือนก็มีอยู่ทุกวันนี้บ้านผมได้เรียนจบแค่ประถม6เพราะพ่อแม่เราคิดว่าอะไรภาษากาเฟสไม่ต้องเรียน แต่ถ้าถามวันนี้ถ้าไม่เรียนภาษากาเฟสแล้ววันนี้เวลาไปที่อำเภอไปที่เขตเราจะเซ็นชื่ออ่านหนังสือรู้เรื่องไหม เราต้องบอกลูกหลานใหม่ว่าภาษากาเฟสแล้วนะเราเรียนเยอะเพื่อที่จะรู้เขาเราทันเขาแล้วไม่ถูกเขาหลอกแล้วก็ไม่ถูกเขาอะไรครับกลั่นแกล้ง ดังนั้นวันนี้สื่อท่านลองดูว่าผมให้ท่านดูอย่างนี้ทั้งในประเทศไทยพี่น้อง3จังหวัดเอาใกล้บ้านเราก่อน กับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเราก็เห็นอยู่แล้วตอนนี้ผมมีโอกาสไปเรียนที่มะดีนะห์ที่เราได้ยินคำว่าอะไรครับ ประเทศสองประเทศที่ถูก คนที่ไม่ใช่ muslim ก็คืออัลลุลกิตาบนี่แหละ บุกแล้วก็อะไรครับรุกไป ถามว่าเคยได้ยินพี่น้อง muslim ถูกปาดคอตายแล้วโยนทิ้งน้ำไหม พวกเราอยู่ประเทศไทยไม่เคยได้ยิน แต่คนที่เป็นคนประเทศนั้นเขามาเรียนที่นครมะดีนะห์แล้วเขาเล่าให้ฟัง แล้วก็พวกบรรดาเพื่อนๆก็จะได้รับข่าวสารว่าประเทศนี้ถูกรังแกแบบนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุตั้งแต่15ขึ้นจับปาดคอแล้วโยนทิ้งน้ำถ้าเป็นผู้หญิงสาวอายุ15ขึ้นจับข่มขืนในค่ายทหาร และให้ตั้งท้องถึงจะปล่อยออก เคยได้ยินข่าวพวกนี้ไหม แต่ข่าวพวกนี้ muslim ถูกรังแกแต่คนที่ควบคุมข่าวคือใครไม่ใช่ muslim ก็เช่นเดียวกันวันนี้เราอาจจะบอกว่าฮามาสก็เหมือนกันแต่เราก็ได้แต่ดูข่าวที่ก็ออกให้แต่ใครเป็นคนส่งข่าวมาล่ะ ไม่ใช่ muslim นี่คือสิ่งที่บอกว่าอันนี้คือความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นแล้ววันนี้เราจะทำยังไงหนึ่งก็ควบคุมสื่อ muslim ตาย เราจะไม่ค่อยได้เห็นข่าว แต่ถ้าเป็นคนของพวกเขาตายออกเช้าสายบ่ายเย็นเลยแล้วก็ให้พวกคนมีความรู้สึกและถ้ายิ่งดูภาพยนตร์อยู่ในช่องหนึ่งนะ ผมจะอยู่บ้านแล้วถ้าผมมีโอกาสผมจะดูซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือสุดท้าย ภาพยนตร์ที่เขาสร้างมาคนลิเบียเป็นโจรอิรักเป็นโจรซาอุดีเป็นโจรแต่คนผิวขาวตาน้ำข้าวเป็นพระเอก เพราะภาพยนตร์ก็เป็นคนทำไง แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าคนเริ่มเกลียด muslim เพราะเขาดูแล้วก็เสพหนังภาพยนตร์แบบนี้ และ muslim มีทำภาพยนตร์ขึ้นมาบ้างไหมล่ะ เราก็ไม่มี ดังนั้น muslim ตายเราจะไม่เห็น แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่ muslim ตายเราจะเห็นและยิ่งถ้าถูก muslim ฆ่าตายนะเห็นทุกวัน อันนั้นก็จึงบอกว่าวันนี้จึงมาปลุกกระแสว่าวันนี้พี่น้องลูกหลานเราเนี่ยจะจบป.6 แล้วจะเรียนอะไร จบม.3 แล้วจะเรียนอะไร แล้วก็จบม.6 จะเรียนอะไรต่อแต่สุดท้ายต้องกลับมาเป็นเหมือนนิ้วมือของมือนะ ทำงานร่วมกัน ประการที่สองบอกยิวบอกว่าฉันมีข้อนี้ปุ๊บฉันครองโลกได้เลย ดอกเบี้ย ยิวครองสองเรื่องนี้ตอนนั้นท่านลองไปนั่งวิเคราะห์ดูที่บ้านต่อก็ได้ว่าสองเรื่องนี้ใครไม่ตกหลุมพรางบ้าง สื่อกับดอกเบี้ย อันนี้คือของใครของยิว ของคริสต์บอกฉันก็มีสองเรื่อง แล้ววันนี้ลูกหลาน muslim ที่มีตังก็บอกว่าฉันก็ชอบ การศึกษากับการพยาบาล แล้วท่านลองไปดูโรงพยาบาลไหนบ้างไม่มีเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายกางเขนอยู่ที่หน้าโรงพยาบาล นั่นไม่ใช่กาชาด นั่นคือซอลีบเครื่องหมายกางเขน เราวิ่งรถบนทางด่วนกลับมาบ้านเรา ตรงพระรามสามที่จะลง ข้ามสะพานพระรามเก้าซ้ายมือก็มีอยู่ข้างบนหลังตึก แล้วเราก็ได้บอกสัญญาณวันกิยามะฮ์นบีอีสาจะลงมาทำลายไม้กางเขน แล้วท่านก็ลองนึกดูว่าวันนี้ไม่ใช่โรงพยาบาลที่มีไม้กางเขน วันนี้ไม่ใช่โรงเรียนที่เป็นของคริสต์ที่มีไม้กางเขน วันนี้ในตัวท่านนะลองกลับไปสำรวจสิมีไม้กางเขนไหมที่เป็นเครื่องหมายบวก คริสต์เขาจึงบอกฉันไม่ต้องการคน muslim มานับถือศาสนาคริสต์ แต่ฉันมีนโยบายจะทำเครื่องหมายของฉันให้อยู่ในตัว muslim ทุกคน นี่คือสองอย่างของเขาเราจึงแพ้เขา เมื่อคืนก็มีคนซื้อเสื้อมาตัวละ 2,000 จะเอาไปใส่ ขึ้นเขาขึ้นดอย เสื้อตัวละ 2,000 แล้วเขาก็ทะเลาะกันระหว่างสามีกับภรรยาเอาเสื้อมาให้ผมเป็นคนตัดสินอาจารย์ดูที่เสื้อตัวเนี้ยเชื่อใช่เครื่องหมายกางเขนไหม คนซื้อ 2,000 ก็เสียได้ตังค์เขาก็บอกว่าไม่ใช่ ตัวที แต่เป็นตัวทีที่เป็นเครื่องหมายบวกท่านเคยเรียนภาษาอังกฤษไหมล่ะตัวทีเป็นเครื่องหมายบวก นี่คือการอะไรครับการที่เราถ้ามีอีหม่านน้อยก็ตัวทีมองให้มันเป็นตัวทีแต่ถ้าคนมีอีหม่านนี่คือการที่จะทำให้เครื่องหมายกางเขนอยู่ที่ตัว muslim ทั้งตรงเสื้อข้างหน้าและข้างหลัง ก็เช่นเดียวกันวันนี้ถ้าหากว่าเราไปดูโลโก้ของนี้เพื่อที่จะให้เราเห็นภาพว่าวันนี้เราเห็นคอมใช่ไหมครับเวลาเราจะเอารูปไปวางเนี่ยท่านลองไปดู กระเป๋าที่เป็นโรงเรียนของคนที่ไม่ใช่ muslim กระเป๋าเสื้อเนี่ยมันอยู่ข้างซ้าย แล้วท่านก็ลองถอดเหมือนถอดคอมใช้คอมมานะเอาออกทีละอันทีละอันก่อนมันก็จะเหลือเครื่องหมายบวกเป็นสี่ช่องเพราะข้างนี้ขนนกข้างนี้เป็นตะเกียงข้างนี้เป็นหนังสือข้างนี้เป็นอะไรแต่ท่านลองถอดออกแต่ถ้ามองไปลึกๆแล้วเพ่งให้ดีสุดท้ายตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายบวกคุณเป็นลูกหลาน muslim แล้วไปเรียนโรงเรียนนี้ เครื่องหมายกากบาทอยู่บนหัวใจลูกคุณทุกวันเลยนะ ปัญญาตบินนะ นี่คือสิ่งที่บอกว่าอยากได้ภาษาอังกฤษ อยากให้ลูกได้อะไรแต่คุณรู้ไหมว่าลูกคุณไปเรียนโรงเรียนแบบนี้เช้ามาคุณจะต้องเข้าชั่วโมงจริยธรรมก่อน1 ชั่วโมง ที่พูดทั้งหมดด้วยความเป็นห่วงเพราะผมเป็นวิทยากร3ศาสนามา 12-13 ปีแล้ว แล้วผมไปบรรยายตามโรงเรียนไปมหาลัยกับเขากับตำรวจมาแล้ว แล้วผมก็ไปคุยกับบาทหลวงมาแล้วอยากจะสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้ เขา อยู่กับเราแล้วเขาก็แอบดีใจว่ามัสยิดบางมัสยิดยังมีเครื่องหมายกางเขนอยู่ในมัสยิดเลย มัสยิดบางมัสยิดเขาเป็นคนพาจูงผมไปแล้วก็บอกอาจารย์นี่เครื่องหมายกางเขนเรานะ แต่เราบอกมันคือศิลปะ นี่คือสิ่งที่บอกว่าเราแพ้ไป แล้วเราก็แพ้เขาสุดท้ายวันนี้ทำไม ประชาชาติอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงอ่อนแอ ทำไมจึงแพ้เขา หนึ่งดอฟุดดีน เพราะเราเป็นบุคคลที่มีศาสนาที่เริ่มอ่อนแอ เพราะเรามีศาสนาที่เราเริ่มห่างไกล อัลอิสลามสมบูรณ์แล้วนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาบอกสอนสมบูรณ์แล้ว แล้วก็แบบอย่างก็สมบูรณ์แล้วประเทศไทยก็ให้อิสระทุกอย่างแล้วแต่ muslim เฉยๆผมถึงบอกว่าวันนี้ถ้าเขาประกาศรัฐบาลไหนก็ได้ประกาศว่าห้ามมุสลิมะคุมฮิญาบพี่น้องครับทุกมัสยิดมุสลิมะออกเดินไปท้วงประท้วง แต่วันนี้บอกให้คุมฮิญาบมุสลิมะไม่คุม เนี่ยคือสิทธิเสรีแล้วก็ได้จนกระทั่งเป็นประชาธิปไตยและที่น่ากลัวที่สุดวันนี้บางคนก็บอกว่าไม่ได้เราต้องค้านเราต้องประท้วง กฎหมายอะไรครับสมรสเท่าเทียม ผมนั่งอ่านแล้วผมนั่งฟังผมบอกอัลฮัมดุลิลละห์ ดีแล้วสมรสเท่าเทียมอ่ะ ผ่านเลย ผมมองมุมผมนะทำไมถึงบอกผ่านเลยเพราะไม่ช้าประชาชาติพวกคุณจะไม่เกิด ถ้าพวกเขาสมรสเท่าเทียมก็ให้เขาเท่าเทียมไปแต่ muslim เรามีอีหม่านใช่ปะล่ะก็แต่งงานมีลูกหลานไปไม่ช้าก็จะมีแต่ลูกหลาน muslim เต็มประเทศเต็มโลก คิดคนละมุมอย่าไป ตื่นตูมกับเขาปล่อยไปเลยปล่อยเขามีไปเลยในโลกนี้มี18ประเทศที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียม อีก100กว่าประเทศไม่มีเราก็บอกไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นกกับนกแมวกับแมวมันยังตัวผู้ไม่ผสมกับตัวผู้เลยแต่ถ้าคุณเป็นคนคุณบอกเป็นคนที่วิเศษก็ว่าไป เราบอกว่าผมคิด กำลังทำลายประเทศคุณเองโดยไม่รู้ตัวเพราะถ้าทุกคนแต่งงานเพศเดียวกันประชาชาติคุณไม่เกิด แล้วคนอื่นจะมาครองประเทศคุณนะ แต่ muslim ต้องดูแลคน muslim ให้ดีนะ เหมือนกับวันนี้สุราดื่มได้แต่ muslim ไม่ดื่มสุรา วันนี้เขาให้สมรสเท่าเทียมได้เราบอกเราเป็น muslim เราไม่ปฏิบัติตาม ก็แค่นี้ก็จบแล้วนี่แหละบอกว่าศาสนาเราต้องกลับมาอาชิดนะเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์เรียนรู้และเข้มแข็ง แต่ถ้าหากว่าวันนี้พวกเราอ่อนแอและไม่เข้าใกล้ศาสนาจบเลย ถ้าไม่เข้าใกล้ศาสนาประเด็นถัดมาก็คือความโง่มันจะปกคลุม เมื่อความโง่มาปกคลุมถามว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น muslim ก็จะเริ่มอ่อนแอ muslim ก็จะทำเหมือนเขาทำทุกอย่างเลย แล้วก็มีข้อเดียวที่บอกว่าวันนี้เราจะได้ยิน muslim พูดก็ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่แต่ยังใช้พูดกันอยู่คือ muslim ไม่กินหมู อันนี้ต้องเลิกแล้ว muslim ไม่กินหมูแต่ดื่มสุรา muslim ไม่กินหมูแต่ดื่มน้ำท่อมอย่างนั้นหรือ มันต้องบอกวันนี้ muslim ต้องไม่ทำในสิ่งที่เป็นฮารอมแล้วเราก็ต้องสอนกันว่าฮารอมคืออะไร นะครับและก็สุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเมื่อใดอะกีดะห์ของเราเสียหาย อะกีดะห์ของเราไม่มั่นคงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็เราก็กลายเป็นว่าเป็นบุคคลที่ไปมองในเรื่องของผลประโยชน์กับตัวเองมากกว่า อะกีดะห์ มันไปแล้วมันหลุดไปแล้วเนี่ยมันจะนำมาซึ่งอะไรครับสิ่งที่น่ากลัวดังนั้นพวกอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้บทเรียนกับการที่เราจะได้ดูว่า muslim ที่อ่อนแอท่านไปทำอุมเราะห์ไปทำฮัจญ์ได้ไปภูเขาอูฮุด แล้วก็แซ่เขาก็จะพาไปที่ภูเขารุมมะนักแม่นธนู นั่นคือสาเหตุที่บอกว่า muslim เริ่มอ่อนแอก็คือตั้งแต่สงครามอูฮุดนั่นแหละ คนที่ไปแล้วไปเอาบทเรียนตรงนั้นมา คนนี้ยังไม่เคยไปลองไปศึกษาว่าทำไมสงครามนั้นรอซูลุลลอฮ์จึงได้รับบาดเจ็บ ทำไมสงครามนั้นนักประวัติศาสตร์จึงบอกว่า muslim พ่ายแพ้ พ่ายแพ้เพราะว่าคนนั้นอีหม่านอ่อนแอเมื่ออีหม่านอ่อนแอไม่ฟังผู้นำเมื่อไม่ฟังผู้นำมองประโยชน์ที่อยู่ข้างล่างแล้วสุดท้ายความแพ้ก็จะมาถึงอัลลอฮ์จึงกล่าวในกุรอานว่ามาอัศอบะกุมมินมุซีบะฟะบิมากะซะบัตไอดีกุมวะอะฟวังกะซีร อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นท่านพี่น้องครับมุซีบะห์เนี่ยมันมาจากพวกเรากันเองนั่นแหละ ดังนั้นเราอยู่ในบ้านเราในมัสยิดของเราเราอยู่สัปบุรุษที่ไหนเราละหมาดที่มัสยิดไหน มีอะไรที่จะแนะนำท่านแนะนำได้เลย มีอะไรที่จะบอกอิหม่ามคอเตบบิลาลคณะกรรมการท่านบอกเพื่อเราจะไปด้วยกัน แต่เป้าหมายของเราก็คือหนึ่งเราต้องเริ่มต้นของความรักวะตัซิมูบิฮับลินนะให้พี่น้อง muslim เราในชุมชนเรารักกัน เริ่มยังไงเริ่มในครอบครัวก่อนเริ่มครอบครัวเสร็จขยับมาเป็นพี่น้องนามสกุลเดียวกันแล้วมาเป็นเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนบ้านเสร็จเอามัสยิดให้เป็นศูนย์กลางให้เกิดฮับลินและให้ได้ แล้วเมื่อนั้นอินชาอัลลอฮ์ muslim จะกลับมาเป็น muslim ที่ผงาด และเป็น muslim ที่องอาจ และเป็น muslim ที่ให้เกียรติและยกย่องซึ่งกันและกันหวังเช่นนั้นว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้เห็นภาพไม่ต้องทั้งโลกก่อนก็ได้เอาในหมู่บ้านเราก่อนมัสยิดเราก่อนนะอินชาอัลลอฮ์ muslim เราก็จะรักกันแล้วเราไม่ต้องแบมือขอใครเพราะพวกเราคือ muslim เป็นผู้ศรัทธาเป็นคนมือบนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุวะตะวาบุรเราะฮีม إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.